ต่อมาครับในข้อที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นเวกเตอร์เหมือนเคยนะครับ ข้อนี้เขาให้ข้อมูลมาว่าเวกเตอร์ A บวกเวกเตอร์ B บวกด้วยเวกเตอร์ C แล้วมันจะได้ศูนย์นะครับ แล้วก็มีข้อมูลมาให้ว่าตัวของเวกเตอร์ A เนี่ยมันคือ สอง ไอ นะครับ แล้วก็บวกด้วย j แบบนี้ สอง ไอ บวก j เขาบอกว่าขนาดของตัวเวกเตอร์ B คือ สอง แล้วก็ขนาดของเวกเตอร์ C คือ สาม ไหนๆก็ไหนๆแล้วหาขนาดของเวกเตอร์ A ไปด้วยเลยครับ ขนาดของเวกเตอร์ A ก็คือ root สองกำลังสองบวกด้วยหนึ่งกำลังสอง นั่นก็คือหมายความว่าขนาดของเวกเตอร์ A ก็คือ root ห้านะครับ ทีนี้เขาก็เลยถามว่าโจทย์สิ่งที่เขาต้องการคือเอาเวกเตอร์ A dot กับเวกเตอร์ B บวกด้วย b dot c แล้วก็บวกด้วย c dot a เนี่ยควรจะมีค่าเท่าไหร่นะครับ แบบนี้ a dot b b dot c แล้วก็ c dot a เริ่มจากตัวของเวกเตอร์ a b c บวกกันได้ศูนย์นะครับ a บวก b เท่ากับลบ c แล้วก็ใส่ขนาดที่ยกกำลังสองเข้าไป กลายเป็นขนาดของ a บวก b กำลังสองเท่ากับขนาดของลบ c ทั้งหมดกำลังสอง ดังนั้นเราก็จะได้ว่าขนาด a กำลังสองบวกด้วย สอง a b แล้วก็บวกด้วยขนาดของตัว b ที่ยกกำลังสองต้องเท่ากับขนาดของ c ที่ยกกำลังสอง ดังนั้นเราต้องได้ข้อมูล a b มาแน่ๆครับ ขนาดของ a กำลังสองก็คือ root ห้ากำลังสองได้ห้า สอง a b ขนาดของ b กำลังสองได้สี่ครับ แล้วก็ขนาดของ c กำลังสองได้เก้าครับ เพราะฉะนั้น สอง a b จะเหลือศูนย์และ a b ก็ต้องได้ศูนย์ เก็บไว้ก่อนตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองทำเหมือนเดิมเลยครับ แต่คราวนี้ตัวแรกเนี่ยเราย้าย c ไป ตัวที่สองคือเราจะย้ายตัว b ไปบ้างครับ กลายเป็นลบ b แล้วก็ภาพเดิมครับ ใส่ขนาดที่ยกกำลังสองเข้าไปทั้งสองข้าง กลายเป็นขนาด a กำลังสอง สอง a c แล้วก็ขนาด c กำลังสองเท่ากับขนาด b ที่ยกกำลังสอง ขนาด a กำลังสองเหมือนเดิมครับ เลขห้า สอง a c ขนาด c กำลังสองได้เก้าจับเท่ากับสี่ ห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ย้ายไปลบจะได้กลายเป็นลบสิบแล้วก็ a c ได้ลบห้าแบบนี้ ต่อไปเป็นตัวที่สามย้าย a ไปบ้างครับ กลายเป็น b บวก c เท่ากับลบ a แล้วก็ใส่ขนาดที่โดนยกกำลังสองเข้าไปเลย แบบนี้นะครับ จะได้กลายเป็นขนาด b กำลังสอง สอง บี ซี แล้วก็ขนาด c กำลังสองเท่ากับขนาด a ที่ยกกำลังสอง B ก็คือกำลังสองได้สี่แล้วก็ สอง บี ซี C กำลังสองได้เก้าจับเท่ากับห้าครับสี่บวกเก้าได้สิบสามย้ายไปลบมันจะเหลือลบแปด สอง บี ซี ได้ลบแปดแสดงว่า b c จะเหลือแค่ลบสี่ครับ a b ได้ศูนย์ a c ได้ลบห้า b c ได้ลบเก้า เพราะฉะนั้นเขาเลยถามว่าสามตัวนี้บวกกันได้เท่าไหร่อ๋อเมื่อกี้ b c ได้ลบสี่ครับสามตัวนี้บวกกันเลยได้กลายเป็นลบเก้านั่นเองครับเรียบร้อยครับศูนย์ลบห้าลบสี่ได้ลบเก้า ก็เลยตอบช้อยที่สองนั่นเองนะครับเรียบร้อยเสร็จละ ดังนั้นข้อนี้เวลาเราเจอโจทย์ประเภทแบบนี้เนี่ยการใส่ขนาดตอนแรกเราอาจจะใส่แค่ขนาดอย่างเดียวก่อนก็ได้แต่พอเขียนไปสักระยะหนึ่งจะรู้ว่าใส่ขนาดที่ยกกำลังสองไปเลยนะครับมันจะง่ายต่อการทำโจทย์เยอะมาก นะครับแนวคิดนี้ใช้ได้ทั้งตัวของเวกเตอร์แล้วก็จำนวนเชิงซ้อนนะนะครับได้เหมือนกันเลย โอเคเรียบร้อยครับข้อนี้ตอบลบเก้าเดี๋ยวเราไปดูข้อถัดไปกันครับ